อันนี้เฮาก็สิมาหั่น ต้นหอมเนาะจ้ะเนาะ เตรียมเฮ็ดกิมจิเนาะจ้ะเฮาก็สิผสมกันหลายอย่างเนาะจ้ะ มีต้นหอมแล้วก็ แครอทเนาะจ้ะเนาะแล้วก็อันหัวไชเท้าเนาะจ้ะ เฮามักใส่ต้นหอมเนาะมันจึงแซ่บจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิมา ซออันนี้เนาะจ้ะ หัวไชเท้าเนาะ เฮาบ่หั่นเนาะจ้ะเฮาซอเอาเนาะ ใส่เครื่องซอเอา แล้วไว้พร้อมเนาะจ้ะ แต่ว่าเส้นมันสิอยากหน่อยจักหน่อยเนาะ คันเฮาหั่นเอามันก็พอดีเนาะจ้ะ แต่ว่ามันไวเนาะอาศัยความไวเนาะจ้ะ อันนี้เราก็ซอเดียวเรียบร้อยเนาะจ้ะเดี๋ยวเราสิซออัน แครอทอีกเนาะจ้ะให้สีสันมันงามเนาะแครอทก็แซ่บด้วยจ้ะ เฮาสิบ่ค่อยซื้อเนาะจ้ะเนาะซื้อกินแล้วมัน อันของเกาหลี อันนี้ก็สิเป็นแป้งที่เฮาคนไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะสุกเย็นแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ อันนี้เฮาก็ปั่นแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ ก็สิประมาณนี้เนาะ อันนี้แป้งที่เฮาคนไว้เนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกสำ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เฮาสิใส่เนาะจ้ะเนาะ มีอันกระเทียมแล้วก็หัวหอมใหญ่แล้วก็มีหัวไชเท้าน้อยนึงแล้วก็มีขิงนำเนาะจ้ะแล้วก็มีแอปเปิลลูกนึงเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเฮาสิปั่นใส่เนาะจ้ะ อันนี้เครื่องเนาะเดี๋ยวเฮาสิเอาแล้วเฮาจะสิเอาพริกเกาหลีมาผสมเนาะจ้ะ สิเป็นผักกาดขาวที่เฮาเอาไปแช่น้ำเกลือแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเฮาสิเอาผสมกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิเอา ลงไปผสมเลยเนาะจ้ะเนาะ คือสิเต็มกะละมังเนาะจ้ะ ว่าสิเฮ็ดอันเทื่อน้อยๆเนาะจ้ะเนาะก็บ่น้อยจักเทื่อจ้ะ หลาย เฮ็ดน้อยบ่เป็นเนาะ ใส่เข้าไปจ้ะ กระซ้ำเฮาก็น้อยโพดเนาะจ้ะ เฮ็ดยามใดก็ได้เทื่อละสองสามกระปุกเนาะจ้ะเนาะ เพื่อสิกินเบิดก็เกือบเป็นเดือนเนาะจ้ะ หมู่บ้านเกาหลีเขาเจ้าเนาะจ้ะ เขาเจ้ามีตั้งหลายแบบเนาะกิมจิเนาะเขาเจ้ากินได้ซุมื้อเด้จ้ะ เปลี่ยนกินตลอดเนาะ อันนี้ก็สิหน้าตากิมจิเนาะจ้ะแล้วเรียบร้อยเนาะ เฮาก็สิปรุงตามเฮามักนี่ล่ะจ้ะ แล้วเรียบร้อยจ้า หน้าตากิมจิก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ พร้อมกินเนาะเฮ็ดแล้วก็กินได้เลยเนาะจ้ะเนาะ มาเลยพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้ะ กินกับปิ้งปลาเนาะจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง